แบตเตอรี่แบบ Solid State ใกล้ความจริงเข้ามาแล้วครับ ล่าสุด Volkswagen นะครับ ได้ให้บริษัทที่ผลิตแบตเตอรี่แบบ Solid State ที่ชื่อว่า quantumscape นะครับทำการทดสอบในรถจริงแล้วนะครับ ค้นพบว่าประสิทธิภาพ
ครับพี่
ดีกว่าแบต EV ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้เยอะมาก บริษัท Volkswagen ก็ตอนนี้นะครับร่วมมือกันกับบริษัท
ครับ
quantumscape นะครับ
ครับ
กำลังทำพัฒนาแบตเตอรี่ solid state ก่อน
ครับพี่
solid state คืออะไรพี่เออธิบายพี่เอทราบไหมเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง ฮะ
คือถ้าแปลง่ายอ่ะมันต้องเป็นของแข็ง
ใช่
นะฮะ
solid state คือมันไม่มีอะไรเคลื่อนไหวไม่มีอะไรอ่อนไหว
ครับ อ่าฮะ
เนาะ solid state ก็คืออยู่นิ่งๆ
อ่า ครับ
อยู่นิ่งๆเลยใช่ไหมครับซึ่งหลักการของแบตเตอรี่แบบ solid state ก็คือ
ครับ
แผ่นแอโนดแคโทด
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยมันต้องมีอิเล็กโทรไลต์อยู่ตรงกลางเพื่อให้อิเล็กตรอนวิ่ง
ครับ วิ่ง
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทีนี้ มันอยู่ใกล้กันมากไม่ได้มันก็ต้องมีขนาดใหญ่
อ่า
แอโนดแคโทดมันต้องอยู่ไกลกันหน่อยใช่ไหมครับ
ครับครับ
ยิ่งใกล้มันก็ยิ่งโอกาส spark หากันมีมากใช่ไหมครับ
อืม
พอเป็นยุคหนึ่งเราอยากจะพัฒนาให้แบตเตอรี่มีความจุเยอะขึ้น
ครับ
เราก็เริ่มมองว่าอิเล็กโทรไลต์เนี่ยมันมีปัญหา
อ่าฮะ
อย่างลิเธียมโพลิเมอร์เนี่ยลิเธียมโพลิเมอร์เนี่ยข้างในอิเล็กโทรไลต์อ่ะมันก็ไม่เป็นน้ำแล้วนะ
อืม
มันเป็นเจล
ครับ
เจลมันก็แก้ปัญหาได้หลายอย่างว่าเวลาร้อนอุณหภูมิสูงมากๆก็ขยายตัวน้อย
ไอตัวได้อ่า
ทนอุณหภูมิได้สูงกว่าของเหลวพอเป็นเจล
อืม ครับ
หนักกว่านั้นอีกมันก็เลยเป็นมุมมองอนาคตที่เขาคิดออกมาเป็น solid state ก็คือแทนที่เราจะเอาของเหลวหรือเจล
ครับ
เป็นอิเล็กโทรไลต์
ครับ
เราทำเป็นของแข็งเลย
อืม
ของแข็งในที่นี้ก็คือซิลิก้า หรือแก้วนั่นเอง
แก้ว อืม
มีคุณสมบัติในการที่มันจะสามารถส่งผ่านอิเล็กตรอนได้เหมือนเดิม
ครับ ครับ
แต่คราวนี้อยู่ชิดกันได้มากขึ้น
อืม
พอชิดกันเป็นไงครับแบตเล็กลงแต่ความจุเยอะขึ้น
ครับ
แล้วพอเป็นของแข็งไม่เป็นของเหลวจุดเดือดเป็นไงครับจุดหลอมละลายสูงกว่าเดิมไหม
ครับ อืมสูงขึ้นครับ
ทนความร้อนได้สูงกว่าเดิม
ได้ขึ้น
แล้วก็อิเล็กตรอนอาจจะวิ่งได้ดีกว่าเดิมด้วยทำให้สามารถประจุไฟได้เร็วขึ้นด้วย
ครับ ครับ
ผลบวกมีเยอะแยะเลยครับสำหรับแบตเตอรี่แบบ solid state นะครับซึ่งหลายคนก็เฝ้ารอคอยอยู่ว่าเฮ้ยรถไฟฟ้า
ครับ ครับ
EV เนี่ยถ้าอยากจะมีประสิทธิภาพในระยะการวิ่งหรือชาร์จไฟได้เยอะกว่านี้มีความจุเยอะกว่านี้มันต้องรอถึงยุคของ
ครับ
solid state
ครับ
ซึ่งตอนนี้เริ่มทดสอบกันแล้วนะครับผลปรากฏออกมาคือแบตเตอรี่ของ
ครับ
quantumscape นะครับ
ครับพี่
นะฮะเขาบอกว่าตอนนี้ผ่านการชาร์จมามากกว่า 1,000 cycle แล้ว
อืม
นะฮะ 1,000 cycle ผ่านไป แบตเสื่อมลงแค่
ครับ
5%
ใช่ครับ น้อยมาก
เท่ากับสุขภาพแบตเนี่ยยังอยู่ในระดับ 95% อยู่เลย
ครับ
นะฮะ 1,000 cycle นี้ก็ถือว่าเป็นสเปคที่สูงแต่จริงๆเนี่ยถ้า solid state ในอุดมคติเลยนะครับ
ครับพี่
มันจะมีอายุการใช้งานเนี่ยยาวนานกว่าถึง4เท่าเลยนะ สมมุติเราใช้กันได้ประมาณ 700-800 รอบใช่ไหมฮะ
อ่า
เราต้องไประดับ 3-4 พัน cycle เลย
อืม
แล้วเราก็จะใช้ได้ทนทานมาก
เพราะว่าถ้าดูจากตัวเลขที่เขาทดสอบมาครับเขาบอกว่า1,000
ๆครับ
cycle เนี่ยถ้าคิดระยะทางเนี่ย
ครับ
ก็มากกว่า300,000ไมล์หรือถ้าคิดเป็นกิโลก็เกือบ500,000กิโลอะ
โอ้โห โอ้โหมันจะเพิ่มความคุ้มค่าให้กับรถไฟฟ้า EV ขึ้นเยอะมาก
นี่ซึ่งทำให้ว่าเห็นว่า500,000กิโลเนี่ยเขาเสีย
ฮะ
เขาเรียกคุณภาพของแบตเตอรี่อะแค่5%
5% เอง
แล้วจะถามคำถาม
ฮะ
แล้วเลยไปมันจะลงแบบนับถอยหลังไหม
ไม่ดิมันก็ค่อยลง
คือพอเลย501,000ก็ลงไป1% 502,000ก็ลงเป็น2%นะ
มันไม่เร็วขนาดนั้น
เอาเลยฮะ
มันคือมันจะเสื่อมช้าแล้วมันก็จะค่อยๆเสื่อม
ครับ อ๋อ
มันก็จะยืดอายุได้นานพี่ลองนึกภาพดูรถ
ครับ
EV 1คันเนี่ยวิ่ง 500,000 โลพี่ว่ากี่ปี
ต้องถามก่อนว่าวิ่งยังไงถ้าวิ่งทั่วไปเนี่ย
เออ
ถ้าวิ่งทั่วไปเนี่ย
เอาแบบทั่วไปอ่ะ
อย่างผมใช้รถเนี่ยถ้า500,000กิโลเนี่ยผมใช้คันหนึ่งตอนนี้ผมยังวิ่งอยู่300,000โล200,000กว่าโล
ปีหนึ่งพี่วิ่งกี่หมื่นโล
สิบ สิบมู20,000โลเต็มที่
โอ้โห
อยู่มานี่ 20,000 30,000
ถ้าปีหนึ่ง 20,000 โล 500,000นี่
คูณ กันเหนื่อยอ่ะ
นานนะ
คูณ20,000นี่คูณกันเหนื่อยอ่ะคูณเหนื่อย
เนี่ย 10 ปียังเพิ่ง
นะ
200,000เองอ่ะโอ้โห
คือตรงนี้เองทำให้เห็นว่าถ้าเกิดบอกว่าประสิทธิภาพลดไป5%ที่วิ่งผ่านไป500,000โลเนี่ย
ครับ
ผมเรียกว่าแบตอันนี้เป็น lifetime แล้วกัน
ใช่
lifetime warranty เลยดีกว่าเพราะคือ
ใช่ ดีกว่าแบ
ยันพังนะ
ตของเหลวที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ลิเธียมโพลิเมอร์ลิเธียมไอออนอะไรเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับแล้วคุณสมบัติทุกอย่างดีกว่าในทุกๆด้านเลย
ครับ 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 ครับ
พอเป็นของแข็งเนี่ย
แต่ผมเจอแล้วคุณสมบัติอย่างหนึ่งแต่ผมว่าไม่ดีกว่าแน่นอน
ตัวอิเล็กโทรดเป็นของแข็งเนี่ย อะไรอะไรไม่ดีกว่า
ราคา
อ๋อช่วงแรกๆมันก็ต้องแพง
<laughs> คือเทคโนโลยีทุกอย่างครับการสตาร์ทเข้ามา ต้นทุนมันจะสูง
โอ้ยแต่พี่ไม่ต้องกลัว อีกหน่อยมันจะถูกเพราะอะไรรู้ป่ะมันใช้ซิลิก้าทำ
ครับ งั้นผมรู้แล้วใครจะทำได้ฮะ
ใครครับ
ประเทศทางตะวันออกกลางครับทรายเพียบเลยครับ
ใช่ เอาทรายมาทำเลยนะฮะ
<laughs>
ว่าไปหาลิเธียมไม่ได้แล้วกันลิเธียมอ่ะมัน
ผสมกันผสมกันผสมกัน
คือไอ้แผ่นธาตุเนี่ยต้องใช้ลิเธียมอยู่ใช่ไหมฮะต้องไปหาลิเธียมมาให้ได้
ครับ ครับ
แล้วต้นทุนมันจะถูกมากเพราะเป็นของแข็ง
ครับ
ทนอุณหภูมิก็สูงกว่านะทุกอย่างอายุการใช้งานก็ยาวนานกว่ามีข้อเสียเดียวของของแข็ง
ครับ ครับ
คืออะไร
มันแตกเสียหายง่าย
ใช่มันแตกได้มันหักได้
ต้องมองงั้น ครับ
มันไม่ยืดหยุ่นเหมือนของเหลว
เดี๋ยวเราก็ใส่ bubble ดิใส่เป็น
คือ
ฟองหุ้มไว้
รถไฟฟ้าทุกวันนี้ที่เขายังไม่ไป solid state กันเนี่ยคือเขาต้องหาวิธีก่อนว่าเราจะทำยังไงให้แบตเตอรี่เนี่ยมันไม่แตกไม่หัก
ครับ ครับ
เมื่อโดนแรงบิดแรงเค้นหรือโดนแรงกด
โอ้อยู่บนรถนี่มีครบทุกอย่างเลยครับ
แรงกระแทก มีครบทุกอย่าง
นะฮะในที่เท่าไหร่ครบทุกอย่างที่เป็นอันตรายต่อกระจก
นะฮะ ใช่
ใช้คำนี้
แล้วถ้าทำได้เนี่ยนะฮะรักษาความปลอดภัยมันได้ไม่ให้มันแตกมันหักเนี่ยนะฮะประสิทธิภาพมันจะดีมากมันจะทำให้รถไฟฟ้าเนี่ยโอ้โหสเปคดีขึ้นเลย
ครับ อ่า
คราวนี้คุยกันเลยล่ะแต่ละยี่ห้อเนี่ยวิ่งเกิน 1,000 กิโลเมตรต่อการชาร์จเนี่ยหมูหมูเลย
คือผมว่าคงไม่ต้องเปลี่ยนแบตอะคือ
ไม่ถึงตอนนั้นเขาก็จะลดแบตลงไง
อือฮึ
ใส่แบตลงมาครึ่งเดียวพอแล้วบอกว่าก็วิ่งได้500เท่าเดิมแต่ราคาถูกลง
อ๋อ
ก็ยังดีนะ
โอเคโอเคโอเค
ยังดีไหม
โอเคครับ
สุดท้ายสิ้นปีก็ไปแย่งที่ชาร์จกันอยู่ดี
นั่นแหละกำลังจะบอกเลยฮะไม่ใช่สิ้นปีฮะเราผ่านปีใหม่มาแล้วเราผ่านปีใหม่มาแล้วเนี่ยเราผ่านวาระหนึ่งวาระมาแล้ว
ครับ
ที่กำลังตามมาครับสงกรานต์
ครับ
<laughs> ใกล้เคียงกว่าครับสงกรานต์นี้เราจะทำยังไงกับการชาร์จรถไฟฟ้าในต่างจังหวัด
ครับ ครับผมนะฮะก็ไม่เป็นไรให้คนที่เขาขับ EV เขาไปแก้ปัญหากันเองเราเป็นคนสันดาปอยู่แล้วเราไม่ต้องแก้
อืมเดี๋ยวสงกรานต์เอารถไฟฟ้ามาให้ขับคันหนึ่ง
เดือดร้อนผมดิต้องไปหาที่ชาร์จ
<laughs>